ถ้าบิ๊กตู่หลุดนายก บิ๊กป้อมอาจเสียบแทน ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์กรณีนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ยื่นเรื่องให้ศาลตีความประเด็นความเป็นนายก แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม วันเดียวกันนี้ ยี่สิบสอง สิงหา รัฐบาลต้องเตรียมการชี้แจงอย่างไรหรือไม่ว่ายังไม่ต้องถึงขั้นนั้นเพราะยังไม่รู้ว่าศาลจะสั่งให้ชี้แจงหรือไม่ อาจไม่ต้องให้ใครชี้แจงหรือสั่งให้ใครชี้แจง อาจจะเป็นนายกโดยตรงหรือรัฐบาล ซึ่งก็คือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เพื่อความเป็นธรรมเพราะ แปด ปีจะเกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์คนเดียวก็คงไม่ใช่ มันต้องเป็นท่าทีของรัฐบาล จึงยังไม่รู้จะเตรียมอะไร แต่คร่าวๆในใจมีกันอยู่ ฉะนั้นหากศาลสั่งมาแนวทางไหนก็พร้อมชี้แจงแต่ขอเวลาหน่อย วันถึงสองวัน เรื่องนี้ไม่เสียเวลาคิดแต่เสียเวลาพิมพ์ เพราะเวลายื่นคำตอบต่อศาล การพิมพ์ต้องใช้เวลา เพราะไม่ใช่นึกจะเขียนอะไรก็เขียน มันต้องเก้าชุด เมื่อถามว่าข้อมูลในใจคร่าวๆที่ว่าคืออะไร นายวิษณุกล่าวว่าบอกไม่ได้เดี๋ยวเสียรูปคดี ส่วนกรณีที่นายชวนส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญโดยตรง กับกรณีที่มีผู้ร้องผ่านคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.มีความต่างกันอย่างไร นายวิษณุกล่าวว่าไม่แตกต่างเป็นเรื่องที่ดีมากที่จะทำอย่างนั้น โดยเฉพาะช่องทางกกต.จะได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมอย่างรอบคอบ เพราะฝ่ายค้านยื่นในมุมจ้องจะให้ออก ก็เลยมีวิธีให้เหตุผลในแบบของเขา เมื่อถามว่าเมื่อนายชวนยื่นเรื่องไปแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญต้องมีคำสั่งรับคำร้องภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาเลยหรือไม่ เพราะผู้ร้องมองว่าวันดังกล่าวเลยการดำรงตำแหน่ง แปด ปี นายวิษณุกล่าวว่า แล้วแต่ศาลตนไม่ทราบ ส่วนจะใช้เวลาพิจารณานานหรือไม่นั้นตนไม่ทราบ แต่ไม่ได้มีผลอะไรเหมือนที่ฝ่ายค้านอธิบายไปแล้วนั้นถูกต้อง เพราะเมื่อนายชวนส่งเรื่องไปที่ศาล โดยศาลจะสั่งสองอย่าง คือไม่รับคำร้องกับรับคำร้อง ถ้ารับคำร้องจะมีคำสั่งตามมาว่ารับโดยให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ กับรับโดยนายกไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ระหว่างรอคำพิพากษา ถ้าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ก็ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีแทน คณะรัฐมนตรีก็อยู่ทำหน้าที่ทั้งหมด ไม่ต้องกลัวอะไรจะโมฆะ ไม่ว่าจะวันไหนศาลตัดสินว่าพลเอกประยุทธ์พ้นหรือไม่พ้น คณะรัฐมนตรียังคงปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ ถ้าพลเอกประยุทธ์ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ยังมีอีกตำแหน่งคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ไม่มีข้อกำหนด แปด ปี หากเป็นเช่นนั้นพลเอกประยุทธ์ก็นั่งเป็นลูกน้องพลเอกประวิตรในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ระหว่างที่ศาลยังไม่มีคำวินิจฉัย ทั้งนี้ถ้าถึงที่สุดแล้วศาลวินิจฉัยให้พ้นเพราะประเด็น แปด ปี พลเอกประยุทธ์ก็ยังคงรักษาการได้ แต่ควรหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง และคิดว่าการหานายกรัฐมนตรีใหม่ ไม่น่ายากอะไร นายชวนคงรีบดำเนินการภายใน สาม วันถึง เจ็ด วัน เมื่อถามอีกว่าหากมีคำวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่ง แล้วไม่รักษาการต่อ พลเอกประวิตรจะทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีรักษาการทันทีเลยหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าก็มีวิธีการอยู่ เพราะนายกเคยมีคำสั่งไว้ว่ากรณีไม่อยู่หรือปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ ให้พลเอกประวิตรเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนอันดับหนึ่ง รองนายกคนอื่นๆเป็นลำดับถัดๆไป โดยหยิบคำสั่งดังกล่าวมาใช้ ไม่ใช่อยู่ดีๆให้ยึดอำนาจแล้วขึ้นได้เลย ส่วนที่สุดแล้วหากศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องแล้ว ไม่มีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ ถึงที่สุดมีคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา การดำเนินการระหว่างนั้นของรัฐบาลจะมีผลกระทบอะไรหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าสมบูรณ์ทุกประการ เพราะถ้าคิดง่ายๆ หากพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่หรือยุบสภา พลเอกประยุทธ์พ้นใช่หรือไม่ แต่คณะรัฐมนตรีอยู่ใช่หรือไม่ สามารถมีมติคณะรัฐมนตรีได้ ทั้งนี้มีกระแสกดดันจากภายนอกให้นายกลาออกจากตำแหน่ง รัฐบาลกังวลหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าตนไม่ทราบต้องถามผู้เกี่ยวข้อง แต่เรารู้อยู่แล้วว่ามีการกดดัน ซึ่งไม่รู้ว่ากดดันใคร กดดันนายกหรือกดดันศาลก็ไม่รู้
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.